ไม่มีปืน
ไม่มีปืนแถมไฟดับได้อีกต่างหาก
ใช่ ไม่เป็นไรความยากคือความท้าทายความยากคือความสนุก
แต่สำหรับบางคนความยากคือความยาก
อ่ะ
<laughs>
ก็จริง ไหนครับเด็กๆมาดูชันสูตรศพกันนะครับ กินหน้าอีกแล้ว
ชนะสุด โอ้ยเดี๋ยว
ไม่07ก็ นั่นแหละ
ไม่สุดจิตก็
ศูนย์
พรีหุ่นยนต์คนดีคนเดิมของเรา
อ๋อไม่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 ไอตัวที่มันทำเสียงดังปึ้งปังปึ้งปังอ่ะที่มัน ตัวใหญ่ๆอ่ะ
อ้อยตัวใหญ่
ใช่ใช่
ก็ต้องโอ้โหอย่างนี้ยากเลย
เออไอเนี่ยแหละใช่ ใช่ใช่มัน
อยู่ข้างบนอยู่บนหัว
อยู่ทางด้านหลังเราอะไม่ได้อยู่ตรงเรา
ไม่ค่อยดีอันเนี้ย
อยู่ขวาอยู่ขวาไปได้ไปได้ หายจากเรดาร์
ไป control room มานะ
ไป control room อยู่ใกล้ๆห้อง control room ไม่ก็อยู่ตรงโซนจุดเริ่มต้นเรา
มันอะนะ
ใช่ใช่
ตัวนี้แพ้ไฟเนี่ย
ต้องเอาปืนไฟฟ้าไปช็อตก่อนถึงจะยิงเข้า
แต่ว่าหนังหนา
จุดอ่อนมันอยู่ที่หัวแต่หัวมันเป็นหน้ากากปิดอะเราต้องเอาปืนไฟฟ้าช็อตให้มันเปิด
อ๋อ
ก็ Machinery เหมือนเดิมเพื่อน
ไฟฟ้า Machinery อยู่โซนซ้ายโซน A โซน B วะโซนซ้าย
ใช่ ไป
โอ้ยต้องหาปืนก่อนนะจังหวะเนี้ย
มันอยู่ บนหัวเรา
เพื่อนเพื่อนไปอย่างไวเลย
ใช่
ไปอย่างไวเลยเพื่อน
มันลงมาละอยู่ด้านซ้าย
ไหน
มาละ
มันเห็นเราไหม
มันไม่เห็นมันอยู่ข้างหน้า
โอเค เราต้องเล่นแบบ stealth อะตอนเนี้ย ตอนนี้กูอยู่ข้างหลังนะ
อืม
โอ้
stealth ไม่ได้แล้วเราเพื่อน ห้ามย่อนะ
ยับ
กู คนละทางเลย
ได้ กำลังดูอยู่ว่ามันตามไหมมันตามกูมันตามกู
ตามกูตามกูเพื่อนตามกูตามกู มามาจ็อกวิ่งตามมาเลยวิ่งตามมาเลย
โอเคตามมึง ไป วิ่งอยู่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 
เดี๋ยวจะเป็นวันเวแหละ
one way or another <coughs> ว่าแต่ไม่หานะ
คืออะไรวะ
เฮ้ยมันเปิดประตูได้ด้วยเหรอ
มันเปิดได้หมดอะเพื่อน
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อ่า ตามใครเอ่ย เหนื่อยนะครับ ถ้าเหนื่อยก็พัก ไม่รักก็พอก่อน
มันไปทาง มึง
ใช่ใช่อืมเราเปิดประตูห้องถัดไปมาละมาละ
กูอยู่ห่าง
ลากไว้อยู่ลากไว้อยู่
กูอยู่ห่างจากมึงอยู่ กูอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลย
อ่า เดี๋ยวตามกูอยู่ กูชิว แคปซูลสี่ตามกูอยู่ สี่หก
ตามดู
อยู่แถวแถวกูแหละ
ว่ากูต้องกดแคปซูลบ้างแล้ว
อยู่แถวแถวกู สี่หก ไม่เห็นแล้วนะสี่หก หนึ่งเจ็ดแปดโอเค
ไอ้ทราบ กูเปิดห้องให้หมดเลยจะได้จุกง่ายๆ
อ่า มันน่าจะอยู่ตรงโซน ทางมึงอยู่
ไก่เลยไฟดับ
ใช่ตรงกูไม่มีนะระวังด้วย
กูลองไป อู้ข้างหน้ากูเลย
ใช่ก็วิ่งจุกเอาจุกไปก่อน แปด หนึ่ง
โอเคโอเคทำใจอยู่
ท่องนะโมสามจบ ไปได้ไหม
ไม่น่าจะ มันไม่กลัวบทสวดอะไร
จริง ต้องเป็นบทสวดแบบยุคใหม่ปะ
ยังไงแบบบทสวดนะโมตามจบแบบล็อกอะ
บทสวดแบบว่า electro แนวใหม่ ถึงจะกลัว ห้าเจ็ดโอเค ท่อฟ้าครบ ท่อแดงต่อ
มันอยู่บนหัวกูเนี่ย
อืม
อ๋อคิดว่ากูรออยู่แล้วกัน
ได้ได้
รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเดี๋ยวเพื่อน
รู้สึกไม่ค่อยดีเลยครับคุณสกตาร์
กูเปิดไฟให้ใหม่ละเพราะว่ากูอยู่ control room
ได้เลยสี่ห้าเจ็ด
มันไล่กูอยู่ไม่ให้กูไปไหนเลย
ไม่เป็นไร
กูไปไหนไม่ได้เลยเว้ยตอนเนี้ยต้องรอมันไปก่อน
ใช่ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเดี๋ยวกูนั่งทำ puzzle
มันอยู่ตอนนี้มันอยู่บนหัวกู
โอเค
มันก็ชิวๆไปเลย
ได้ได้ สอง
เนี่ยกูต้องไปล่อมันต่อเพื่อให้มึงทำงานง่ายๆ
สาม เหลือสี่กับห้า
เดี๋ยวมันไม่อยู่แล้ว control room มันไม่อยู่แล้วนะไปละ
เหลือห้า
จะไปเดินหาปืนก่อน
กูมีปืนสองกระบอกแล้ว
ดีละดีละกูต้องเดินหาก่อนเพราะว่าตอนนี้กูไม่มีอะไรเลย ไฟจะดับอีกไหมเนี่ย โอเค
เป็นคำถามที่ดีนะ มีคนตาบอดครับ เอ๊ะกูบอกว่าเหลือห้าใช่ไหม
อ่ะใช่
ห้าอยู่
มันไปไหนเราก็ไม่รู้นะ
เรดาร์กูไม่เจอ
เราต้องเอาตัวรอดกันเองแล้ว
อืม
ไฟมันกำลังจะดับแล้วเนี่ย
โอเค
ไฟดับอะ เชี่ยมันอยู่กับกู บนหัวกูเลย
โอเค เออ แป๊บนึงนะเมื่อกี้สับสี่ไปแล้วนะ จะบอกนะสับตอนไฟดับไม่นับไม่น่าใช่ยังนับอยู่เลย
โอเคมันไล่กูอยู่
เออมันอยู่ใกล้
ไปมันแล้ว
ๆไม่ไม่ไม่แค่อยู่ใกล้ๆห้องกลางเฉย
อืม กูจะกลับไปเปิดไฟ
ๆได้ ถ้ามีหลายคนน่าจะเล่นง่ายขึ้นมาก หก
เรียบร้อยเปิดไฟแล้ว
สี่ ห้า ห้า ห้าอยู่นี่ โอเคครบ ข้ามไปฝั่งตรงข้าม ไม่อยู่ทางมึงเลย
ดี ไฟจะดับอีกแล้ว
จับได้ปืนยัง
อย่างกูหาปืนเลย
เดี๋ยวกู drop ปืนไว้ตรงนี้ไว้เลย
ยังไม่มีเจอยังไม่เจอสักกระบอกเลยตอนนี้
อ่า
อยู่กับกูมันอยู่ โอ้โห
เป็นไรโดนอ่ะ
ไม่โดนไม่โดนแค่ตกใจเลย
อ่า กำลังวิ่งขึ้นไปเอาปืน
ตามไหม ตามไหม ตามไหมตามโอเค ตามไหมตาม
ได้ละ
ไปดับ ไปดับเพื่อน
ไอซี
ล่อมันกลับมาตรงใกล้ๆ command room
ได้
โอเคเปิดไฟแล้ว
อันนี้อยู่ตรงไหนนะ อ๋อ
กูยังอยู่ที่ command room อยู่
อยู่ตรงหน้ากูเลย ได้กูอยู่ เดินกลับมาตรงห้องก่อนหน้าเนี่ย
กูกำลังไปหา แบบตัวเปล่า
ไม่เป็นไรไม่ห้องก่อนหน้านี้จะมีปืนวางอยู่ที่พื้นตอนวิ่งผ่านมาจะได้ยินเสียงอยู่ โอเคใช่ไหม
กูกำลังเดินไปหามึงอยู่
ใช่เดินมาทางกูแล้วจะมีปืน
น่าจะไกลพอสมควรเห็นไรได้ยินเสียงแล้ว
ระหว่างทาง ใช่ก็หยิบมาสองกระบอกเลย
เห็นไรแล้ว
ทิ้งลูกซองไว้ให้กูก็ได้เดี๋ยวกูไปหยิบลูกซอง
กูถือถังระเบิดมาด้วย
โอเค
ลูกซองใช่ไหม
รออยู่ตรงวิ่งไปทางไอ้ประตูก่อนนะเนี่ยเดี๋ยววิ่งไปหา
กูหยิบไปก่อนแล้วกัน main core ปะ
กูวิ่งมาแล้ว
น่าจะ main core
ไม่ทางที่เรามาทางที่เรามาไม่
โอเคเห็นแล้วละ ขอลูก
ลูกซองอยู่ไหนนะจับมาเลย
อันนี้
จับมาเลย
เดี๋ยว
มันเลิกอะไรแล้ว
จะลากไปที่นี่เหรอ
มันไปไหนเราไม่รู้ เรายิงปืนดิ เอาอยู่ขวาจะอะไรจะอะไร ลากตรงนี้ก็ได้
ไฟจะดับนะไฟจะดับนะ
ไฟจะดับเหรองั้นกลับไปก่อนเดี๋ยวกูลากกลับไปก่อน
ถ้าเราจะลากมาตรงนี้ก็ได้อยู่หมายถึงในลานกว้างแต่แค่แบบเราต้องดูดีๆ
มันตีแรงมากเลยนะตัวเนี้ย
ถ้ามันได้โดนถ้าเราโดนใช่ไหมแต่ถ้าไม่โดนไม่เป็นไร
มันตีเราสองทีตายได้เลยนะจ๊ะกูเคยโดนอยู่บนหัว
แล้วกูไม่ได้อัพเลือดมา
ใช่ไม่ได้อัพถึกมาใช่เดี๋ยว
ก็ทีเดียว น่าจะทีเดียว
วิ่งกลับไปทางที่เรามานะมันอยู่บนหัวเราตอนเนี้ย
ขอ control ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยววิ่งกลับไปตรงห้องไฟอ่ะ
ห้อง เก็บ
ไม่ลง
กู กูมีถังแก๊สอะเพื่อน
โอเคลงแล้ว ถอยมา วิ่งกลับไปเลยวิ่งกลับไปเลย
ได้
ไม่ต้องหันมายิงนะวิ่งอย่างเดียว
ไม่หัน
เดี๋ยวกูคอยล่อมันเอง
ประเด็นคือระเบิดโดนหน้ากูเต็มๆเลยเพื่อน
อ่า เจ็บ
แบบหน้าแบบ
เจ็บหนักไหม
หน้ามืดเลย
ไฟดับนะ
ใช่กำลังไปเปิดไฟอยู่ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปเปิดไฟให้รอแป๊บ
ได้ เย่ละ ไปเปิดประตูตรงนี้ไว้นี่วะ
อยู่ไหนวะ อ๋อ
กดแท็บ
โอเค ไม่ได้ละ แต่แล้ววิ่งไล่หลังอยู่
ตายแน่เลยวะ
มีระเบิดไหม
ไม่มี
มันมาไล่กูแทนละ มันไล่กูแทนแล้วตอนนี้
ไม่ ไม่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 
ยังไล่มันอยู่เหรอ
มันไล่กูอยู่
ตอนแรกกูยิงมันหันมารอบหนึ่งแต่มันก็
มันไม่มันต้องรอให้มันเดินตามอย่างเดียวเว้ยมันถึงจะถือว่าตาม
กูเลยคิดว่ามันจะ ขนาดนั้นเลยวะ
ใช่ มาเทรดกูหน่อยกูเลิกกูเหลือ10%
ได้
ไม่เป็นไรโอเคโอเคไม่เป็นไร
ไปฮิวเลยไปฮิวเลย
กูนี่แหละกูเกิดแล้ว
กูแช่แข็งไปแล้ว
คิวไม่ทันวะ
ไม่เป็นไร จุกเอาจุกเอา ซ้ายขวา
เฮ้ย
เฮ้ยมันไล่มึงนี่หว่า
โกรธกูมาก
มันหันมาไล่กูแล้วมันหันมาไล่กูแล้ว
โอเคกูเปิดประตูตรงนี้ไว้แป๊บนึงจะได้วิ่งมีจุดวิ่งจูมากขึ้น
เปิดไปเลย เปิดไปเลยเปิดไปเลยมันไล่กูอยู่
ได้ละ
มันยังไล่กูอยู่ ยังไล่กูอยู่
เซตจุดเกิดแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวกูต้องไปเติมกระสุนวะ ปืนช็อตหมดแล้ว
เติมเลย ยังไล่กูอยู่ ไล่ไม่หยุดเลยเพื่อน
โอเคได้ยินเสียงอยู่
ยังไล่อยู่
โอเคไป จบ
ไม่
กูช็อต
ยิง ยิงใช่ไหม
ต้องยิงหัวใช่
แป๊บเดียวเองนี่หว่า
ใช่มันต้องยิงจ่อๆเลยเว้ย ไฟจะดับ
ไม่ดีอะต้องไปเปิดไฟตัวเนี้ย
ไปก่อนไปก่อน
กำลังไปกำลังไป
ยิงเองไม่ทันวะ จริงๆต้องยิงไวกว่านี้ เอาจ๊อบเดี๋ยวรอด้านนั้นนะเดี๋ยวกูจะช็อตมันให้แล้วมันก็รอยิง
กูไปหยิบปืนอีกกระบอกดีไหม
ไม่ ยิงไม่เข้าอยู่แล้วถ้ามึงไม่ยิงหัวถ้ากูไม่เปิดหัวให้ก่อนอะ
โอเค กูว่ากูแถวนี้มันมีถังแก๊สอยู่ไหมวะ
ไม่ถังแก๊สไม่มีประโยชน์ต้องยิงแต่หัวเท่านั้นมึงรอยิงเลย
แย่วะ
มันยืนรอยิง
โอเค
อย่ายิงมึงยิงหัว กระสุนหมดนะ
มาไล่มึงมาไล่มึง
อ่ะดูดิ แม่งไวมาก
ไล่มึงอยู่ โอ้ไล่กูละ
กระสุนหมดนะ
เข้าใจเข้าใจไปเติมมาเลยถ้าเติมได้นะ
เอาไปเรื่อย ได้ ต้องให้กูต้องช็อตแล้วให้มึงยิงอย่างเดียวเลยวะเพราะว่าถ้ากูช็อตแล้วกูควักปืนออกมายิงอ่ะแม่งยิงไม่ทัน
ไม่ทัน
ใช่ใช่
โอ้ stamina กูหมดว่ะสวยละ
อยู่ข้างบนเหรอ
อยู่ใช่อยู่คอมแมนด์ฮับ
ไหวอยู่ไหม
ไว้อยู่ไว้อยู่ มันเริ่มเหนื่อยแล้วมันเริ่มเหนื่อยแล้ว
โอเควิ่งลงมาเลย เดี๋ยวมึงรอยิงนะ รอกูช็อตก่อนนะ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อหรือว่ามันต้องช็อตให้สุดวะ เดี๋ยวรอ
เติมกระสุนตรงไหนวะ อ๋อ
ห้องเมื่อกี้
อ๋อเห็นได้ละ ตายแล้วน่ะ
ไม่ไม่ไม่แค่หน้ากากแตก
หนี เฟสสอง
อ๋อ
อ๋อแปลว่าหน้ากากแตกมันก็
อ๋อ อ๋อกูเข้าใจแล้ว
อ๋อ
ต้องช็อตใส่หน้ามัน
ต้องยิงให้หน้ากากแตกก่อน ต้องอ๋อ
กูต้องช็อตใส่หน้ามันเมื่อกี้กูไม่ได้ช็อตใส่หน้ามัน
ต้องยิงให้อ๋อต้องโดนหน้าเท่านั้นด้วย
เออมันช็อตมันแค่เปิดเฉยๆแต่มันแบบว่าไม่ได้แรงมาก
มัน damage ไม่พอ
มันจะอยู่ห้อง command
เข้ามาเหรอเออ อืม
อยู่บนหัวมั้ง ไม่นี่หว่า
อยู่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  อยู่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 ข้างล่างเลยแหละบนหัว
มันอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเหรอ
เห็นยัง บนหัวเนี่ยแหละ
ไม่ข้างหน้าเหรอ
ข้างหน้าเลย
ไฟดับนะไฟดับปะยังแต่ใกล้แล้ว
ไปไปไปวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งด่วน
ไปละ
เดี๋ยว
มันหนีไปฮะ
มันหนีไปเพราะว่าโดนมันโดนเยอะอยู่
อ่าช่วงที่กูช็อตอยู่มึงยิงได้เลยนะไม่ต้องรอกูช็อตเสร็จ
ใช่ใช่อ๋อโอเค
จับอยู่ตรง
แต่หน้า
นี้เลยอยู่ตรงนี้เลย
โอ้ หน้ามันแตกไปครึ่งแล้ว
ใช่ใช่ ตามใครตามมึงโอเคมามันจบกันนะ
ตามกูตามกู
มามันจบมาด้านกู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาเลย
เป็นไงบ้าง
วิ่ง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 
โอเควิ่งวิ่งวิ่ง
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
เอ้ย
เอามัน
มันหนีมันวิ่งไล่เหรอ
ข้างหลัง มันออก
อ๋อมันหนีนะ
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
โอเคมันหนีมันหนี
มันหนีไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งจะน่ากลัวเลย
วิ่งอย่างเร็ว
คือถ้ามันไล่เราแบบเหมือนตอนมันหนีนะกูว่านรกแตกอยู่อะ
โห โหถ้าขนาดนั้นนะ ไม่ไหวนะเว้ย
ใช่
เล่นไม่ไหวนะ
อยู่บนหัวเราอะตอนนี้
แป๊บนึงครับแป๊บนึงเติมกระสุน
ได้ได้ได้
โอเค เสียงไม่ดีเลยว่ะ
โอเค
แต่กู
โอ้ยชิตกใจตกใจตกใจ หน้า จบ กูถอยก่อนนะเลือดกูเหลือ 10%ไม่ไม่กูต้องถอยก่อนเพราะเลือดกูเหลือ10%นะ
โทษทีโทษที เห็นแล้ว โอ้
แรงมากใช่ไหม ลากมาลากมาลากมา
ครึ่งหลอด ครึ่งหลอด ไปฮิวกัน เผลอโดนไปทีนึงแล้วแบบหันไปยิง
ตายไม่ทัน กูว่าแหละ
ไก่
มึงวิ่งก่อนวิ่งก่อน มันวิ่งไวมากแล้วเลือดกูไม่พอเทรดด้วย
โหมันไวจริง
ใช่ใช่ใช่ มันดุมากตอนนี้ กูเกิดละกำลังวิ่งไปเอา
มันดุแต่มันก็เหนื่อยไวอยู่นะมันวิ่งไวแต่มันก็เหนื่อยไวอยู่
ใช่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 มันแบบว่าเหมือนใช้สุดแรงอะ มามา กระสุนหมดว่ะ
กูจะชิบหายละกูจะชิบหายละเพราะว่า stamina กูไม่พอ
อ่ามึง
เรียบร้อย เรียบร้อยเพื่อน
ไม่ทันวะ ตอนแรกกูว่าจะวิ่งไปให้มันตีกูแล้วก็ แบบว่าหยุดวิ่ง
ไม่ไหว ไม่ไหวเพราะว่า stamina ไม่พอ
อ่า อืม
เอาใหม่เอาใหม่โอเคกำลังไป
กระสุนหมดอะดิ
กระสุนปืนกูมี
ไม่กระสุนปืนช็อตกูหมดไง
งั้นต้องไปนี่กูจะรีบไปรอ โอเค
มันตามกูอะไปเอาไม่ได้
เอ่อ กูจะเอาปืนกูก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับไปช่วย
มันขึ้นท่อไปละ เอ๊ะใช่ป่าวะ
โอเค
ถ้ามึงมาตอนนี้กูตายแล้วเนี่ย ไปดับอ่ะ
งานยากอะ ได้อยู่ได้อยู่
จ๊อบ กูเปิดไฟเองมึงวิ่งหนีไป โอเคนะ
โอเค อยู่มันอยู่กับกูเนี่ย
ใช่ใช่กูได้ยินเสียงมันวิ่งไล่มึงมันไม่ใช่ไล่กูกูก็เลยบอกว่าให้มึงวิ่งหนี กลับไปละ
รู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะ
ให้รู้สึกไม่ดีแล้วครับคุณกระตากมาแล้วครับคุณกระตาก
มันไม่ดีจริงรู้สึกไม่ดีจริง
อ่า